One, two, three, come on!
Come on, come on.
โอ้เศร้าเด้อแม่เพลงไทยเดิมเพลงอันนั้นมันออกจังไดเกาะเอ๊ะ
โอ้ละเนาะ
อย่างต่อ
ดวงเดือนเอ้ยเป็นอย่าง
เร็วๆร้องให้ฟังหน่อย
มึงบ้าหรือเปล่า
เอาก็ได้นะสบายเหมือนใจได้ปริญญา
อย่างเฮ้อ ว้า
อ๋อ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิเครียดๆอ่ะอยากฟังเพลง มาเลย
ผู้ชายห่วยๆอย่างเธอเนี่ย
สวัสดีค่ะหมูร้องไห้ Channel วันนี้ เราจะมาเล่นเกมกันอีกแล้วค่ะท่านผู้ฟังเอา
อืมผู้ชม เออ
เกมของเรา จะมาแข่งกันทำยังไงก็ได้ให้เราจะโทรไปหาคนรู้จัก ทำยังไงก็ได้ให้เขาร้องเพลงให้เราฟัง ภายในเวลา1 นาที คือจะแข่งกันเราจะโทรไป10 คน
อืม
คนละ5ใครแพ้ กินรีเจนซี่เพียว1เป็กใหญ่ ฮึบฮึบหนึ่ง
โห เป็ก เป็กใหญ่คืออะไรแก้วเบียร์
เป็กใหญ่แก้วป๊อกโอ้ยแก้วเบียร์นี่มึงหาหุ้นเลย ฮะจะเป่าทำแป้อะไรเนี่ย
ไป มาเป่ายิงฉุบ
ไงสมควายยังมาเป่ายิงฉุบอยู่ ก็โถ
เอ้ายุติธรรมไงใครเริ่มก่อน อ่ะ
คนแรกนะคะแม่นวลนะคะ เอาแม่ของบิว
อ่ะ
แม่นวลจะทำให้แม่นวลร้องเพลงได้หรือเปล่าช่วงนี้เวลาแม่ก็จะทำกับข้าวนะนี่จะรับหรือเปล่าวะ เอาคือบรับสาย
เอารับแล้ว
อะไร
โอ้
ผู้ใดนี่
ก็แม่
โอ้ย
เฮ็ดอีหยังพากันเฮ็ดอีหยัง
กำลังสิเฮ็ดจีนทอดหัวปลาหมึกนอนไว้นอนมันเมื่อย
โอ้ย ไม่อ่ะ
หยังหัวหยัง
หัวตัว คิดหอดตัวโทรหาตัวแม่เพลงไทยเดิมเพลงนั้นมันออกจังไดเกาะ โอละน้อยโอละน้อยดูแดนเอ้ยนะ
มันเป็นหยัง
มันหลอกยังไง
โอ้ละเนาะ
อย่างต่อ
ดวงเดือนเอ้ยเป็นหยังเป็นหยังนี่
พี่ สำเร็จแล้ว พี่มาเว้าหักเจ้าสาว
ที่มาเว้าหากเจ้าสาวคำดวงไม่หยัง
สรุปว่าทำสำเร็จนะคะสำหรับแม่ของเราแม่นวลแม่นวลแม่ของบิว ต่อไปจะเป็นยายอ้อยคนที่สอง มีแววจะร้องอยู่นะมีแววอยู่
ว่าแม่กูไม่ร้องว่ะ
ร้องดิมันวิวเป็นก็ต้องร้อง
หรอ
เอ้า
ฮัลโหลแม่
เออว่า
ทำอะไรอยู่
อ๋อกำลังจะตั้งหม้อข้าวตาวมือเปื้อนข้าวได้ยินเสียงโทรศัพท์พอดีหันมามาไม่ทัน
อ๋อ แม่
นี่ละ
แม่ตอนแม่ไปงานเลี้ยงแม่ชอบร้องเพลงอะไรนะ
ปริญญาใจ
ปริญญาใจร้องไง
ไม่รักกับอ้าย
เอาท่อนมาดิเอาท่อนมาท่อนฮุกก็ได้ท่อนกลางเลยอะที่แม่ชอบร้องอะ เร็วร้องให้ฟังหน่อย
เอาทำไมมีอะไร
บ้าหรือเปล่า
เอาก็ได้รักกับอ้ายเหมือนใจได้ปริญญาเนี่ย ยืนอยู่ยัง
โอ้เสมอว่ะ
คลิปลง YouTube อยู่
คือบอลองให้มันจบเพลง
ยืนอยู่ยังสู้ที่ว่า เพราะว่าอ้ายปูทางไว้
ปะ
เออ
เป็นพี่ยามท้อ
โอ้เศร้าเด้อโอ้เศร้าเด้อเศร้าพอเศร้าก็เศร้าเด้อยาย
โอเค แม่ส
กุหลาบเวียงพิง
รุปชื่อเพลงอะไรกันแม่
อ้าว
กุหลาบเวียงพิง
เอาไม่ใช่ปริญญาใจเหรอ
ไม่แกจะขึ้นเพลงใหม่แล้วใจเย็นๆไปคาราโอเกะเลย
ไม่กุหลาบเวียงพิงก็ร้องได้
โอ้
แม่เอางี้เดี๋ยวพาไปคาราโอเกะ
เออเดี๋ยวพาไปคาราโอเกะแค่นี้ก่อนนะ
อันเมื่อกี้นี่ปริญญาใจกุหลาบเวียงพิงก็อยู่พิง
โอ๊ยเดี๋ยวไม่
แค่นี้แค่นี้แหละ
สงสัยแกอยากร้องเพลงว่ะ
กุหลาบเวียงพิง
ว้า ว้า ว้า
มีเจ้าของไง
ชนะแล้วยายพอแล้ว
โอเค เออชนะแหละ
แม่บิวไหวแล้วพอ JW เพลงอะไรวะกูคิดก่อนเด้อ
ฝนตกไหมฝนตกไหม
เออตุ๊บ
โอ้ยไม่มี
แล้วสิร้องบอก
ไม่
โอ้ยติดอยู่ บิวเด้อ
ทำอะไรอยู่
ว่างว่างจาก15 นาทีเอ้ย15 วิมา เอาฝนตกอีกแล้วอะนะมันลองยังไงต่อก็ฮึ ฝนตก ที่เจ้ามักลอง ที่เจ้ามักลองอะนะ เวลาอย่างฮึ
เดี๋ยว ฝนตกแล้ว คืนนี้ อะไรรู้เปล่าวะ
หมอคืนได้ไหนเอียงฮึ จะทอนดู
เดี๋ยว
ฝนตก ฝน
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้
อู้
ไม่ได้เล่นจริง
อู้ยได้แล้วเนาะเจ้ายังรีบซิ่งอยู่
มึงเล่นอะไรกันเนี่ย มึงเล่นอะไรกัน
ฝนบดโซ่เสียงแน่บอฝนตกอีกแล้วนะเร็ว15 วิหนึ่ง ตะสั่ง ตะสั่งเด้อ JW ตะสั่ง
เดี๋ยวบอส
JW จำเนื้อไม่ได้จริงๆจริงๆเออจริงๆแกเป็นคนจำเนื้อไม่ได้
จำไม่ได้เลย
พลาดแล้วกูพลาดแล้วกูโทรหายายจะบอก มึงเล่นรายการมึงเล่นกันอะไร <laughs> เรามักเดือดถอย
ฮัลโหลฮัลโหล
ว่าหน้าพ่อออกครับ
เออ ทำอะไรอยู่ ทำอะไร
อันนี้คือเจ๊กิฟนะคะแว่นท็อปเจริญ
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ร้าน
อยู่ร้านเหรอยังไม่เลิกงานเลย
ยัง
เอ้าเวลาไปร้านเหล้าอ่ะชอบร้องเพลงอะไรมากที่สุด
ไม่ถามเลยสิ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิเครียดๆอ่ะอยากฟังเพลง
ไม่
มาเร็ว
กลัวโดนแกล้ง
เลือก เลือกได้ไหมเลือกได้ไหมเร็วๆเลือกได้ไหม
มันร้องยังไงวะ
ท่อนหนึ่งดิ
โอ๊ย
อุ้ยโคตรเครียดเลย
ต้องให้เจตักร้องต้องให้เจตักร้องเพลงนี้น่ะ
อุ้ยร้องจะกิฟก็ร้องได้
ไม่เราร้องไม่ได้
ร้องได้ทำไมตอนเมาเนี่ยตะโกนลั่นร้านเหล้าเลยแหละ
เอ้ยตอนเมาคือมันมีแบบว่าเราร้องตามเขาไง
เอ้ยร้องให้ฟังหน่อยเลือกได้ไหมท่อนฮุกก็ได้เร็วๆท่อนหนึ่ง
ไม่เอาไม่เอา
เร็ว10 วิ
กลัวโดนแกล้ง
แกล้งบ้า
เสมอกัน
ต้องแกล้งฉันแน่เลย
เสมอกัน
อู้ย
เหลือ ยายอีฟยังไม่นับกับยายเตย
จีบโทรศัพท์ ฮัลโหล
ยายอีฟยายอีฟ
จีบ
ว่า
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่บ้านนุ้ย
อยู่บ้านหน่อยเหรอทำอะไรว่าง
แล้วคือเสียงหน่อยแถวอยู่บัน
ว่างเปล่า
มีอะไร
ว่างไหมสัก15 วิ
ฮะ
15 วิว่างไหม
ว่างทำไมจะแบตจะหมดแล้วเนี่ย
ไปร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิ
ร้องเพลงอะไร
ร้องเพลง
มึงอะไรมึงเป็นอะไรเนี่ย
เครียดอ่ะอยากฟังเพลงร้องเพลงให้ฟังหน่อย
มึงเครียดอะไรเครียดแล้วจะมาฟังเพลงอะไรกูร้องเพราะเหรอ
อ้าวนี่พอร้องมันก็หายเครียดไง
มึงเล่นอะไรมึงเล่นอะไรกัน
เร็ว ไม่เอามาท่อนหนึ่ง
อะไรท่อนหนึ่ง
เพลงอ่ะเอามาท่อนหนึ่งเร็วเพลงที่ชอบอ่ะเพลงอะไร
เพลงอะไรไม่มี บ้าบอ
เอาเร็ว
เอาบ้าบอคอพอกมึง
ถ้ายายเตยผ่านคือบิวนำนะ
ๆอืม
อ้าวยายเตยมา ยายเตยลองแน่นอน
ว่าจะเตะ
ว่าสันเราก็อาย
ว่าแกอายเว้ย
ถ้าแกได้ช้าง2 ขวด แกอาจจะหยุดไม่ลงก็ได้ พอเท่านั้น
ฮัลโหล
โอ้ คือหลับเร็วเถอะยาย
โอ้นางเล่นอยู่กับหลาน
ดีดอยู่บ่มือนี่หัน
อืมดีใจคะ
โอ้ยดีดโซ
มาส่วนตะเวนแท้
เสียง
มาแบบไหนดีส่วนตะเวนแท้
เอาอยากหูว่าดีดบ่ได้บ่ฮอกันโดนเนาะ
โอ้
ยาย
ข่อยได้ห่าน
เพลงอัน เพลงเก่าศูนย์เพลงอีหยังม่วนๆวะฮึอยากไปฟังเพลงเว้ย
90บอก
แมนแมน
ไม่สมศักดิ์ศรีข่อยหันละ
เอ้า มันมีเพลงอื่นอยู่ยายเห็นว่าก็ได้
ร้านไหนมันปอดีวะ
บ่ปอกับ JW หั่นละแต่ว่า
โอ้
หาเพลง90มันม่วนๆสิไปขอเขาซะดอก
โอ้ยหลายอยู่ด้วยล่ะที่มันดังๆขึ้นอีกก็หลายอยู่ด้วยล่ะเพลงอ่ะ
เพลงหยัง เพลงหยัง
ก็เคยเปิดฟังใน YouTube อยู่เดี๋ยวคอยหาให้เขาเคยหาอยู่มวน
โอ้ยเพื่อเจ้าสิหาเขาสิบ่นั่งรับพุ่นบ่
ก็เคย แม่แต่ว่าผู้ชายห่วยๆนี่แหละแม่นบอกว่า
แม่นแม่นแม่นข่อยว่ามันม่วนเด้ จะเสียดายหยังบ่ร้องได้ฮือยาย
เออ ไม่รู้ว่า ผู้ชายห่วยๆอย่างเธอเนี่ย
จะเสียดายหยังฮึจะเสียดายหยังฮึ
เออ จะเสียดายผู้ชายห่วยๆอย่างเธอทำไมเออ
เออ คบกันอะไรเงี้ยต่อไม่ได้
ไม่รู้จะพาชีวิตฉันไปทางไหน
ถึกแล้วเจอกันยาย นัดมึงได้แต้มเดียวตอนนี้บิวได้2-1อีตั้งคู่กับใคร อ่ะตั้งกับยี่ลองปะทะกันดู ตั้งยี่
ตั้ง
โอ้
โอ้ ทำอะไรเนี่ย
ผิด ชนะแน่มันเพิ่งตื่น
ทำงาน ยังไม่เลิกงานเลยเหรอ
อยู่สำนักงานอยู่เลยว่า
ไปไหนในวันนี้ ไปไหน
โอ๊ยทำไมเขาหาตั้งแต่หัววันจัง
เอ้าวันนี้มันศุกร์ไงเออ
มันสนุกหีเหรอ
แล้วหนู ถ้าวันนี้ลาถ้ามึงไม่ไปมึงต้องมีข้อแลกเปลี่ยนเลย
เขาเลยเปลี่ยนยี่อะไรเนี่ย
ร้องเพลงให้กูฟังก่อนกูถึงจะไม่โกรธ เพลงอะไรมึงชอบเพลงอะไร
เพลงยี่อะไรเนี่ย ไม่เป็น
อ๋อ
มันดูว่ามัน
เพลงอะไรนะกามิกาเซ่เพลงหวายอ่ะเพลงหวายก็ได้อ่ะ
ไม่ ไม่เคยร้อง
อะไรอะไรตัดใจไม่ลงเพลงอะไรนะเพลงอะไรนะ
มึงเมาปะเนี่ย
เมา <laughs> กู
เดี๋ยวร้องเพลงนี้จะร้องให้ฟัง
เพลงอะไรนะ
ร้องเพลงนี้จะร้องให้ฟังเราจะทำตามสัญญา
เหี้ยเหี้ย
ให้นาน
โดนจับแม่กูโดนจับ
แล้ว งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง
อีเหี้ย
โอ้ยผ่าน
ใครวะ
ใครวะ อีเบอีเบ
หึ
อีเบอีตั้งเหมือนกัน
อีเบมันร้องเหรออีเบไม่ร้องโอ้ยเตรียมร้านช่วงเตรียมร้านเลย5
เฮ้ย
โมง
ลองดูเบนะ
เบ
เบค่ะ เจ้าฮ้อนศิวิไลค่ะทุกคน
น้องเบ
ให้อยู่
ยุงบ้าหัน
ฮัลโหล
ยุงบ้าเบ
ฮะ
ยุงบ้า
บ่ปานใด
ว่างจะ15 วิบอ
เป็นหยัง
อยากฟังเพลงอะนะลองเพลงให้ฟังดู
อ๋อ มาแม่สิร้องสู่ฟัง
บอร้องตอนนี้ก่อนอันนั้นเพลงอหย่างก่อนของซาซาหั่นน่ะ ที่เบมักร้อง
เลือกอะไรได้ไหม
ไปอีกเมกเลือกให้เธอ เอาอีกแม้เอาก็ทอนเดียวเลือกให้เธออย่าง
เมาติเฮ็ดจังไหนก่อน
บอยอย่างนี้มันคือบ่ออกได้เพลงอันนี้ยังก็คือแล้วฉันเลือก
อย่ามาคือหลายดอน
เร็วเอาโหยังไม่ทันละลองครบทอนอยู่15 วิ15 วิ
จับเวลาด้วยสันเอา
เออแล้ว
แล้วจะเลือกอะไรได้ไหม
โอ้ค่ะ
เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า
ได้แต้มค่ะทุกคน2 ต่อ 3ไปสไลด์หมูข้างล่างนะคะลูกค้าอาจจะเต็มแล้วก็ได้
มึงล่ะ
แต่คิดว่าอ้อมไม่ลองนะคะทุกคน
ค่ะพี่นัท
อ้อมทุกคน
อ้อมอ้อม
เสียงเครียดเสียงเครียด
คะ
อ้อมเพลงอะไรนะที่มึงชอบฟังประจำตอนเนี่ยตอนอยู่ตอนเช้าเปล่าวะเออ
ไอ้มันคนซัว
เออมันร้องยังไงนะกูจะหาเพลง เอาท่อน
ก็พิมพ์ไปบอกว่าไอ้มันคนซัว
ไม่ทำนองมันยังไง พี่เกียจฟัง
อะไรวะมันคือเดี๋ยวนะ ว่าอย่างวะ
เอาเร็วๆท่อนทำท่อนหนึ่งเอาท่อนฮุกมากูจะนึกออกนะ
ว่าทำอะไร
เร็วๆท่อนฮุก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นานนานนานไปต่อสายแนน เพลงอย่างวะต่อเพลงง่ายๆคุณลำไยคุณลำไย
ค่ะพี่
จานเยอะหรือเปล่า
จานเหรอไม่ค่อยเยอะพี่เอาอะไรคะ
อันเพลงอันคุณลำไยแต่ตั้งแต่เรายังเด็กๆนะแม้มันร้องยังไงนะยังจำไม่
ไอ เพลงไอ้นั่นน่ะเหรอ
คุณลำไยคุณลำไยแต่ก่อนปุ่นนะ
อ๋อยังจำไม่เคยลืมเลือนเคยเตือนตัวเองเอาไว้ ที่เธอเรียกฉันลำไยจะเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมา ชื่อดีก็มีทมไปจะเรียกลำไยทำไมแล้วนะ
ชนะทุกคน
เออพอแล้ว
ชนะ หนึ่งเป็กสำหรับนัดจัดไป ตามกติกานี่ขอลดนะคะเพราะว่าหายใจทันบ้างไม่ทันบ้าง สงสารค่ะรู้สึกว่าสงสารก็เลยลดให้
เมาแรงเมาแรง
เป็กหนึ่งครึ่งเป็ก เป็นครึ่งเป็กนะเอาด้วยนี่ เป็นไง <laughs> เป็นไง สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าชอบ ก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ ช่องหมูร้องไห้ Channel สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
บาย